รู้ไหมเขาตขอบว,ว่าไงครับก็ตอบว่าผมไม่เอาในหลวงนะครับพักเล็กยังคงจะมีศักยภาพต่อไปแต่พักขนาดกลางพักขนาดใหญ่จะถูกริบร้อนมากขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะทักษิณวีนวอยวายปู่น้ำไม่มีวัฒนธรรมนะล่า,ลาวอ้างในหลวงโน่นนี่นั่น นะครับสิ่งเหล่าน,นี้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็หมอวรงเดชกิจวิกรมก็บอกเนี่ยสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยกำลังสะท้อนเข้าสู่ตัวเองแล้วก็ทําลายลูกตัวเองมากขึ้นสิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะถ้านํามาวิเคราะห์ก็คงเห็นตามปรากฏการณ์แต่ถ้านํามาสังเคราะห์เกมกําลังลุกมากขึ้นแต่ในเชิงยุธทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยจะเริ่มหนักจริงจังหลังวันที่17เมษายนพุทธศักราช2565 กาดสูงๆคราวนี้หนักแน่นอน สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววห6นิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับทักษิณอ้างในหลวงนะครับแล้วก็ตอนนี้เขายอมรับเพื่อไทยกําลังแตกนะครับแล้วก็ออกมาปกป้องลูกสาวของเขาคือยิ่งรักชินวัตอขออภัยฮะคืออุงอิงนะฮะซึ่งเป็นหลานสาวของยิ่งรักชินวัต นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวของทักษิณทักษิณไม่หยุดนะเดินเกมการเมืองอย่างต่อเนื่องมีการเคลื่อนไหวทั้งทางตรงและเคลื่อนไหวทั้งทาง,ทงอ้อมปลุกกระแสทักษิณฟีเวอร์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันมีคนออกจากพรรคผมเนี่ยไปตั้งพรรคเสร็จแล้วเนี่ย แกเป็นคนที่พูดพูดไปพูดมาพูดไปพูดมา,ดมาไปเจอพวกไฮโซทั้งหลายเขาก็ถามว่าทำไมออกจากผมรู้ไหมเขาตอบว่าไงครับก็ตอบว่าผมไม่เอาในหลวงทำไมท่านอยู่เบื้องสูงแล้วไปเอาท่านลงมาจริงๆแล้วเนี่ยขอเรียนว่า ไม่เคยมีอคติหรือไม่ความไม่เคารพพระเจ้าอยู่หัเพราะผมเนี่ยวายงานท่านตั้งแต่ผมเป็นนักธุรกิจไม่นั้รื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร,สร้สาระผมต้องไอคนที่ไฮโซทั้งหลายก็มาถามผมเฮ้ยจริงเหรอผมก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องที่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนคนีคน้คเนี้ยไปบอกไปชวนสสในพรรคเพื่อไทยบอกว่า มาอยู่กับพรรคเขาเถอะเพื่อไทยถูกยุบแน่เพราะในหลวงไม่เอาก็โทรบ้างอาจจริงๆผมว่าไม่น่าเลยเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะอยู่วท่านอยู่สูงท่านไม่มายุ่งกับการเมืองการเมืองสองกับปกอย่าไปเอาท่านลงมาอันนี้คือสิ่งที่เลวสามากแล้วเรื่องพอไปถึงพื้นที่ก็ไปบอกกับคนในพื้นที่อีกว่านี่เป็นพักคราคขาการเลือกใครก็เหมือนกันแหะ สับสนกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าใครออกไปจากาเพื่อไทยก็ไม่ก็เป็นลูกน้องผมเก่ามาคู้จักกันมีอะไรมีพูดคุยกันมาแวะมาดูใบก็กินข้าวกับผมได้ตลอดขออย่าไปด่าพ่อร้อแม่ผมกัน,เน่เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่เกิดขึ้นไม่บังควรแล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยที่กรกตไปจดทะเบียน,นยไม่สํารวจเลยว่า ชื่อเลยอะไรเลยเอาท่านมานพระเจ้าอยู่มาอ้างเนี่ยก็มีไอ้ไอ้ไอ้หมอไอ้อ,อ,อะไรคนหนึ่งอ่ะนะไปไปไป,ไปทําพักแล้วไปตั้งชื่อเหมือนกับให้รู้ว่าถ้าใครรักในหลวงต้องเลือกเขาซึ่งอันนี้เป็นผมถือว่าเป็นการบังอาจมากนะครับซึ่งอันนี้พระเจ้าอยู่ว่าท่านอยู่สุขกรุณา,ยาอย่าเอาท่านมายุ่งกันกรกตก็ขอขอต้องัระวังแต่ตน้นเบื้องต้น มีใครมีพฤติกรรมหมิ่นเบรย์นี่ต้องไม่รับจดทะเบียนเพราะจดทะเบียนแล้วมันมันดูไม่ดีเพราะจริงๆแล้วการเมืองเขาไม่ได้ถือเขาไม่ได้เขาเขาไม่ถือถือว่าเขาจะอยู่หัวเกี่ยวกับเมืองเขาถือว่ามึงหัวหน้าพักเฮงสวยแค่ไหนดีแค่ไหนตรงนั้นอันนี้คือผมเลยบอกว่าขอร้องเถอะฝ่ายการเมืองคุณในฐานะที่ผมก็เป็น อดีตนายกอดีตหัวหน้าพักใหญ่ๆแล้วคอรมอในวันนี้ครึ่งข้อก็เคยอยู่ผมมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ขออย่าบังอาจเอาเรื่องในวันมายุ่งกับการเมืองเลยบางคนก็ไปอ้างว่าโอ้เ oh, นี่ยนะมีไลายติดต่อคนข้างรอบท่านอะไรซึ่งเลวใช้ไม่ได้ผมว่าไม่ควรเลยขอให้ความชั่วความดีอยู่ที่อยู่ที่พักนักการเมืองด้วยกัน นะใครจะช่วยจะดีก็อ,อยู่ตรงตัวเองไม่ต้องไปต่อหน้าได้รับหลังไม่ต้องไปเอ,อ่ยถึงเจ้าไหนนะอันนี้ผมขอช่วงไหนไปได้ก็ไปคนนี้กูต้องคำนึงถึงเงินการไมเอาตีในวันนี้นะมันไม่ใช่ประเทศไทยมันก็ไม่ใช่แบบนี้มาก่อนนะที่เวลาจะไปไหนมันมีกลุ่มน้นกลุ่มนี้มาต่อต้านมาด่ามาว่ามาเนี่ยมันไม่เคยมีอ่ะมันเริ่มมีเมื่อตั้งเมื่อไหร่ มันเคยเกิดขึ้นมาไหมแล้วจะให้มันเกิดขึ้นอีกหรือผมก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งกันตรงนี้ด้วยนะแล้วการไปไหนอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้ามีการแจ้งลวงหน้าอะไรเมื่อไรแต่ก็มีเรื่องทุกทีอ่ะเข้าใจไหมแล้วผมก็อาโอกาสของผมเองครับถ้าสามารถไปได้ผมก็ไปนะเพราะนั้นผมก็ต้องรับฟังทางฝ่ายที่เขารับผิดชอบพื้นที่งานที่เขาต้องดูแลเรื่องความปลอดภยดัยต่างๆนะ มันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้างนะแล้วต้องต้องยอมรับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็น้อยลงสมัยก่อนมากกว่าดีไหมแล้วผมเข้ามากี่ปีมาแล้วเนี่ยแล้วมันลดลงไปไหมแล้วก็ลดลงไปนะเพราะผมไม่ต้องการให้คนแต่ละฝ่ายมาตีกันหรือมาด่ากันต่อหน้าต่อตาหรือมาว่ากันไปว่ากันมานี่ไม่ใช่ลักษณะคุณลักษณะของประเทศไทยของคนไทยเลยมันทาให้ประเทศเนี่ยหมดเสน่ห์ นะความขัดแย้งมันมันได้อะไรขึ้นมาผมอยากจะรู้ตรงนี้เย่าันเลยมีมีแต่คนบางคนก็หวังว่าจะชนะชนะถ้าชนะแล้วมันมีความขัดแย้งมันจะได้ประโยชน์อะไรผมถามทีมันจะรักษาชัยชนะนั้นไม่ได้ไหมถ้าทําแล้วชนะแต่มันความสงบมันไม่เรียบเรียบร้อยมันไม่เกิดขึ้นนะผมก็มีหน้าที่ของผมตรงนี้เท่านั้นแหละในการที่จะทําให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยย้อนกลับไป เจ็ดปีแปดปีจะ่แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยกก่อนหน้าน้นอะไรมันเกิดขึ้นวันนี้โครงการทุกโครงการหลายโครงการที้อมาลงไปผมเน้นลงพื้นที่ไม่ว่าจะพื้นที่ของใครก็ตามถ้ามีความจำเป็นความเร่งด่วนมีความประชนต้องการผมก็ทําให้ผมไม่ได้เลือกนี่คือผมนี่คือรัฐบาลผมนะไม่ใช่มองอะไรก็มองหาเสียงไม่หมด ทำงานก็คือทำงานบริหารก็คือบริหารนะนั่นขอแยกแยะซะแยกแยะซะไม่งั้นมันก็ไม่เข้าใจกันไปเรื่อยเปื่อบิดเบือนกันไปก,กันมาแล้วก็ไได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาสร้างคนเป็นสองฝ่ายสร้างคนเป็นสามฝ่ายสร้างมปสี่ฝ่ายแล้วไปอยู่กันยังไงวันข้างหน้านะใครจะอยู่ผมก็ยังไม่ทราบผมต้องการให้ประโยชน์ให้ประเทศชาติมันมีความรักของสามัคคีนะก็แค่นั้นเอง ในเชิงปรากฏการณ์สถานการณ์ทางการเมืองเราเห็นอะไรบ้างเห็นการเคลื่อนไหวของทักษิณทักษิณบอกว่าในหลวงไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับทักษิณยังบอกอีกว่านะครับมีการอ้างเรื่องว่าในหลวงเนี่ยไม่ชอบพรรคเพื่อไทยคนก็เลยหนีออกจากพรรคเพื่อไทยไปเป็นจวนมากและคนที่พูดดังกล่าวก็เป็นลูกน้องของทักษิณนะครับที่พูดแล้วก็ไปชวนคนออกจากพรรคทาให้พรรคเพื่อไทยกําลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าพรรคแตก แต่ที่ทักษิณวีนแตกมากที่สุดตอนนี้นะครับกระแสข่าวที่บอกว่าอาจจะเกินรัฐประหารครั้งที่3ทมักษิณก็บอกไม่กลัวหมูไม่กลัวน้ําร้อนนะครับพร้อมจะโดนรัฐประหารอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีบ้านหลายหลังก็พาหนีได้เรานี้คงจะหนีลําบากละถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะครับซึ่งที่ผ่านมาก็เทียบไทยเสนาพงก็บอกว่าโอกาสจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับถ้าทักษิณยังเดินเกมการเมืองแบบนี้เอาญาิพี่น้องลูกหลานนะฮะ มาลงเลือกตั้งที่ผ่านมามอบ3มนิ้วนะครับต่อต้านการสืบทอดอำนาจปรากฏว่าตั้งแต่ยุคทักษิณก็กลายเป็นสมชายจากสมชายกลายเป็นยิ่งลักษณ์จากยิ่งลักษณ์คราวนี้ก็จำหมาอุ้งอิงแหละนะฮะใครสืบทอดอำนาจกันแน่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทักษิณกำลังวีนน่ะ แลนสไลด์ที่องค์อิงบอกว่าจะได้ทักษิณจะได้แน่นอนมีการแก้ไขตํานวนจะได้แน่นอนแลนสไลด์ปรากฏว่าตอนนี้กรรมธิการได้มีการบวตผ่านขึ้นมาบัตรเลือกตั้ง2องใบมีจริงแต่คนระเบอร์กันไม่รวมกันเป็นเบอร์เดียวอย่างที่ทักษิณต้องการแลนสไลด์กำลังล่มลงเลยทีเดียวในเชิงงานสังเคราะห์นะครับปรากฏว่าทักษิณก็ปฏิเสธว่า ไม่ได้มีการเจราจาหรือมีการดีนกับพลเอกประวิทย์หรือพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ผเออผ่าจินดาแต่อย่างใดนะครับซึ่งผมเรียนไปแล้วนะว่าไม่มีการเจราจาหรอกไอ้โซนคนสร้างข่าวลืมกันรู้ไม่จรงิงว่าไปเรื่อยเขาไปเชราจาอยังไงไม่มีเหตุผลในการจะเจราจานะฮะหนึ่งไม่มีการเลือกตั้งสองเจราจาเพื่ออะไรขึ้นมา พลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธว่าไม่จริงทักษิณก็ปฏิเสธว่าไม่จริงบอกพยายามจะมีการปล่อยข่าวว่าทักษิณเนี่ยมีการเจราจาเ mm. พราะภัยพลเอกประยุทธ์ไปทําการเจราจาเจราจาให้อยู่ต่อเจราจาไม่ก่อความวุ่นวายอะไรประมาณนั้นซึ่งมมันเป็นไปไม่ได้หรอกไปยังไม่อีกปีกว่ามันจะเลือกตั้งมาเจียจาอะไรกับตอนนี้ไม่มีเหตุผลนะครับสถานการณ์ในขณะที่ทักษิณเคลื่อน,นไหวมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็มีม็อบไปบุก ทำเนียบรัฐบาลนะฮะเป็นมอบ3นิ้วอ้างว่านะฮะเป็นวันครบรอบการสลายการชุมนุมแต่ปรากฏว่าเจ้าที่ก็สกัดไว้แต่กระแสข่าวแตงโมก็มากบข่าวนี้ไม่มีใครสนใจเลยนะครับในขณะที่ในภาคใต้ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับก็มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก2องนายนะครับหลังจากวันที่29 มีนาคมพุทธศักราช2565หกุ้นส่วนจําได้ไหมฮะผมเคยเรียนว้ภัยธรรมชาติไปการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจุมวนมากคนที่มีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นนะครับให้ระวังในกรุงเทพมหานครและภาคใต้ปรากฏว่าฟลุกนะนะฮะวันที่29มอบป,ปุกกรุงเทพนะวันที่30เกิดเหตุระ,ะเบิดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสิ่งนี้คงเป็นคําตอบฮนะว่าการเมืองมันเกิด ถ้าจับหลักมันได้จะรู้ถามมิงผมบอกไว้วังจากวันที่20หลังจากวันที่29ปรากฏว่าเตรียมพร้อมเรื่องภัยธรรมชาติกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเพิ่งประกาศเตือนวันที่1ถึงวันที่2อากาศจะลดควบเลย217องศานะครับแล้วก็จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาซึ่งอากาศร้อนเนี่ยปกติเนี่ยมันควรจะร้อนขึ้นนะปรากฏว่ากลับหนาวลง ซึ่งมันจะส่งผลทําให้เกิดการล้มป่วยเกิดขึ้นเรื่องของภัยการเมืองเราคงเห็นในกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็มีการรูปบุกตีนะครับเรื่องของภัยธรรมชาติอากาศก็ร้อนๆหนาวๆนะครับพายุก,ก็ถลม่มลูกเห็บก็ถลม่มภัยการเมืองก็คงเห็นชัดเจนฮนะก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวการเมืองแล้วก็มีการ จัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็เขตปกครองพิเศษพัทยาด้วยก็เลยส่งผลทําให้การเมืองก็จะเกิดความวุ่นวายการเคลื่อนไหวของทักษิณตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างหนึ่งพักกาลังจะแตกนะครับของเพื่อไทยกำลังจะแตกเก่งเก่งการุณก็จะออกจากพักแล้วแล้วก็อีกหลายคนก็ทยอยออกจากพักนะครับเรื่องแลนสไลด์ที่ทักษิณบอกว่ามั่นใจจะสามารถชนะแลนดสไลด์ตอนนี้จบแล้วแลนสไลด์ไม่ได้นะเสียงไม่พอที่จะแลนด์สไลด์นะครับนั่นหมายออกว่าความว่าโอกาสที่ พรรคทักษิณจะได้ประโยชน์จากเรื่องของแลนสไลด์ไม่มีละนะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคราวนี้นะถึงแม้ว่าจะเป็นบัตร2ใบเขาปรับกลยุทธ์นะครับเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบแต่ไม่ทิ้งพรรคเล็กนะครับพรรคเล็กยังคงจะมีศักยภาพต่อไปแต่พรรคขนาดกลางพรรคขนาดใหญ่จะถูกริบร้อนมากขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะทักษิณวีนโวยวายปู่นํำไม่มีวัฒนธรรมนะกล่าวอ้างในหลวงโน่นนี่นั่น นะครับสิ่งเหล่าน,นี้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็หมอวรง mm. เดชกิจวิกรมก็บอกเนี่ยสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยกำลังสะท้อนเข้าสู่ตัวเองแล้วก็ทําลายลูกตัวเองมากขึ้นสิ่งน,นี้คือปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะถ้านํามาวิเคราะห์ก็คงเห็นตามปรากฏการณ์แต่ถ้านํามาสังเคราะห์เกมกําลังลุกมากขึ้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยจะเริ่มหนักจริงจังหลังวันที่17เมษายนพุทธศักราช2565 กัดสูงๆูงคราวนี้หนักแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต์ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ